สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวห้างนะคะ ห้างของพี่ปอมันเป็นห้างแบบเล็กๆนะคะ มีแค่แบบ สามสี่ ล้านอะไรเงี้ย แต่ก็คือจะพยายามสร้างให้มันใหญ่กว่านี้ แต่อันนี้คือแบบลองก่อนลอง <laughs> เดี๋ยวตามไปดูนะคะว่ามันเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยแล้วก็มารับแฟน รับแฟนไปช้อปปิ้ง อ่ะ คือแบบไม่ค่อยขับรถนะ แล้วคราวเนี้ยก็จะนึกอยู่ เฮ้ยไอตัวห้างที่พี่ปอสร้างอยู่มันสร้างอยู่ตรงไหน ใช้เวลานิดนึง สำหรับใครที่วาร์ปบ่อยๆอ่ะ เราจะจำเส้นทางไม่ได้ พี่ปอก็เลยหัดแบบว่าขับรถดูเผื่อว่าพอหัดขับใช่ไหมเราจะได้รู้เส้นทางว่าเอ้ยตรงนี้ตรงนั้นไปไหน แต่ก็แบบไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะ ดูดิแบบ <laughs> ทุลักทุเลมากเลย แต่พยายามจะขับให้มันถึง เพราะว่า เออเราจะได้จำเส้นทางปกติพี่ปอไม่รู้เลยอะไรไปตรงไหนพยายามแบบเออนะ ดูนิดนึง <laughs> ดูการขับรถนิดนึง อ้าวหลงหลง <laughs> เอ้ยเหมือนเหมือนชีวิตจริงมากอ่ะอ่ะจริงๆ เหมือนชีวิตจริงมากเลยแบบเอ้ยขับแล้วก็หลงอ่ะ อันนี้ก็คือแบบเดาเอาว่ามันน่าจะอยู่ประมาณเนี้ย เพราะว่าเคยมาแถวนี้ตรงเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ โรงแรมมันจะอยู่แถวเนี้ย โรงแรมสถานีดับเพลิง แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ เอ๋นี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วดีใจมากเลย ไอ อะไรนะ อะไรสักอย่างหนึ่งแหละ อ๋อ ที่แต่งงาน เออ โอ้ยปวดหัวมากเลย นี่ พอขับไปแล้วใช่ไหม นี่พี่ปอสร้างอยู่ตรงนี้จ้า มาแล้ว อุ้ยห้าง ห้างขนาดเล็กมันจะเป็นห้างขายแบบสินค้า แบรนด์เนม แบรนด์เนม พี่ปอมีความดีใจมากเลยนะ ที่ขับรถมาถึงอะดีใจสุดๆ ปกติคือแบบขับแค่ช่วงสั้นๆนะ เพราะว่าอะไร <laughs> จำที่ไม่ได้แล้วก็มาไม่ถึง อันนี้คือแบบขับถึงมากเลย เอ้ยแฟนอาจจะเวียนหัวอ้วกแตกในรถนิดนึงนะ คือแบบ <laughs> จอดเถอะคุณ เออ จอดแล้ว จอดแล้ว กว่าจะถึงรถก็บี้แบนหมดแล้ว เดี๋ยวต้องเอาไปเข้า เอ่อ เข้าศูนย์นะ นี่จ้า มินิมอลของพี่ปอนะ อันนี้จะมีแค่สามแบรนด์นะจ๊ะ เป็น Chanel แล้วก็ Prada หลุย มีแค่สามยี่ห้อนะจ๊ะ นี่ พี่ปอกะจะสร้างกุชชี่และอะไรอีก สามสี่ อย่างตรงนั้น แต่ว่าอันนี้ใช้ของไปประมาณ หนึ่งร้อย กว่าแล้ว อืม ไม่รู้ว่าจะสร้างให้มันครบหกอันอยู่ฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องตามไปดูนะ ร้านมันก็จะโล่งๆนิดนึง ไม่รู้จะแต่งอะไร เพราะว่า มันต้องแบบ คือไงอะ มันต้องหาอะไรมาแต่งก็ไม่รู้จะแต่งอะไรอะ อ่ะ ประมาณนี้แหละ อ่ะ ได้ประมาณนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็ชอบอะ ชอบ Chanel อะ ชอบมากเลยอะ และอันนี้ก็คือ เอ่อ Prada Prada <laughs> ไม่มีอะไรเลยร้านโล่งมากเลยอะ ไม่รู้จะใส่อะไรกระเป๋าก็คือแบบ เฮ้ยทำไม่เป็นไง เขาน่าจะมีกระเป๋าให้เราเนาะ อัปเดตครั้งหน้าขอกระเป๋าขอรองเท้าแบบ ขออะไรแบบนี้ได้ไหมอะ ขอแบบของตกแต่งอะ พี่ปอจะอยากตกแต่งแบบ เยอะๆนะ ขอใครพิมพ์ไปบอกเขาหน่อยดิ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นร้านหลุยหลุยอุ้ยสวยมากหลุยคือแบบไฮโซมากเอออันนี้กะว่าจะวางเป็นกระเป๋าเรียงๆแต่คือไม่มีกระเป๋าไงนี่คนขายนะ อ่ะอันนี้ก็คนขายแต่งตัวหรูมากอันนี้ก็จะเป็นชุดของเราข้างหลังก็จะเป็นคอลเลกชันเป็นกระเป๋าแบบ เออนาได้เท่านั้นอันนี้พี่ปอก็สร้างกระเป๋าเองคือแบบ เออได้เท่านี้แหละ <laughs> ให้มันดูเหมือนร้านหน่อยเออเนี่ยเห็นปะกระเป๋ามันก็จะมีหลายสีแต่แบบ เท่านั้นแหละ ที่ต่างว่าเราช้อปปิ้งเสร็จแล้วเนี่ยก็อยากได้กระเป๋าแบบเนี้ยให้เขามาวางเนี่ยผู้พัฒนาเกมถ้าเขาเห็นคือแบบนะนิดนึงอยากได้กระเป๋ามากถ้าเขาเห็นคลิปของพี่ปออ่ะแล้วเขาคิดได้นะเขาก็จะแบบให้กระเป๋ามาวางไว้อะโอ้นะขอร้องล่ะผู้พัฒนาเกมไม่รู้จะไปขอร้องใคร อยากเป็นเพื่อนกับผู้พัฒนาเกมนี้มากเลยรู้ป่ะเราจะได้แบบบอกความต้องการของเราว่าเราอยากได้อะไรเราอยากได้กระเป๋าหรืออยากได้รองเท้าเพิ่มเนี่ย เอออยากได้ชุดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเออเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยเช่นสร้อยไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยอยากได้นะเอามาตกแต่งนะจ๊ะแล้วก็ฟอนต์ตัวหนังสือให้มันได้หลายๆฟอนต์หน่อยเอออยากทำมากเลยอ่ะเออ อ่ะคลิปนี้พี่ปอก็จบแล้วนะจ๊ะทุกคนอยากให้ดูแบบว่าเออพี่ปอสร้างด้วยความตั้งใจเลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ของพี่ปออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะคะ เผื่อผู้พัฒนาเกมเขาผ่านมาเจอเขาจะได้แบบว่าเอ้ยพัฒนาเกมต่อไปนะยังมีคนเล่นเกมนี้อยู่เขาจะได้แบบว่าอัปเดตเกมอัปเดตให้มันดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะขอบคุณทุกคนที่ดูพี่ปอจนถึงตอนนี้นะคะรักทุกคนมากๆเลยและพี่ปอก็ตั้งใจสร้างให้ทุกคนดูเลยนะจ๊ะโอเคไปละจ้าบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า